สวัสดีค่ะ รู้ก่อน ป้องกันได้ รักษาทัน โรคมือเท้าปากค่ะ โรคมือเท้าปาก Hand, Foot and Mouth Disease HFMD ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่มักพบในเด็ก แต่ผู้ใหญ่ก็สามารถเป็นได้และเป็นพาหะสำคัญ ความเข้าใจทางการแพทย์ที่ถูกต้อง จะช่วยให้เราป้องกันและรับมือกับโรคนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของครอบครัวและชุมชนค่ะ สาเหตุสำคัญของโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่ม Enterovirus โดยสายพันธุ์ที่พบบ่อยที่สุดคือ Coxsackievirus เอ สิบหก ซึ่งมักไม่รุนแรง และ Enterovirus 71 ซึ่งอาจก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่อระบบประสาทและหัวใจได้ ไวรัสเหล่านี้มีความคงทนในสภาพแวดล้อม และแพร่กระจายได้ง่ายค่ะ การแพร่ติดต่อเกิดขึ้นได้จากคนสู่คน ผ่านทางระบบทางเดินอาหารและทางเดินหายใจ โดยการสัมผัสโดยตรงกับน้ำมูก น้ำลาย หรือเสมหะที่ของผู้ป่วย รวมถึงการสัมผัสตุ่มพอง หรืออุจจาระที่มีเชื้อปนเปื้อน นอกจากนี้ การใช้สิ่งของร่วมกัน หรือการสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อนเชื้อ ก็เป็นช่องทางสำคัญในการระบาดค่ะ อาการของโรคมักเริ่มต้นด้วยไข้ อ่อนเพลีย และเจ็บคอ หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง วัน จะเริ่มมีจุดแดงเล็กๆ กลายเป็นตุ่มพองใส หรือแผลตื้นๆ บริเวณเหงือก ลิ้น และกระพุ้งแก้ม ตามมาด้วยผื่นแดงหรือตุ่มพองบริเวณฝ่ามือ นิ้วมือ ฝ่าเท้า และบางครั้งอาจพบที่ก้นหรือเข่าด้วยค่ะ แม้ส่วนใหญ่จะหายเองได้ แต่ต้องระวังสัญญาณอันตรายที่บ่งบอกถึงภาวะแทรกซ้อนเช่น ไข้สูงไม่ลด ซึมลง อ่อนแรง อาเจียนบ่อย หายใจหอบหรือเดินเซ ภาวะเหล่านี้อาจนำไปสู่เยื่อหุ้มสมองอักเสบ สมองอักเสบ หรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ ซึ่งมีความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยหากรักษาไม่ทันท่วงทีค่ะ การวินิจฉัยโดยแพทย์ส่วนใหญ่พิจารณาจากอาการทางคลินิกและตำแหน่งของผื่น ในกรณีที่มีอาการรุนแรง หรือจำเป็นต้องยืนยันสายพันธุ์ แพทย์อาจการเก็บตัวอย่างจากลำคอ ตุ่มพอง หรืออุจจาระ เพื่อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการด้วยวิธี พี ซี อาร์ ซึ่งมีความแม่นยำสูงค่ะ ในปัจจุบันยังไม่มียาต้านไวรัสเฉพาะสำหรับโรคมือเท้าปาก การรักษาจึงเน้นการประคับประคองตามอาการ เช่นการใช้ยาลดไข้ ยาชาป้ายแผลในปากเพื่อลดความเจ็บปวด และที่สำคัญที่สุดคือ การป้องกันภาวะขาดน้ำ โดยให้ผู้ป่วยจิบน้ำบ่อยๆ หรือรับประทานอาหารเหลวแช่เย็น เพื่อช่วยให้กลืนได้ง่ายขึ้นค่ะ ข่าวดีทางการแพทย์คือ ปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันเชื้อ Enterovirus เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มักก่ออาการรุนแรง โดยวัคซีนนี้สามารถฉีดได้ในเด็กเล็กตั้งแต่อายุ หก เดือนถึง ห้า ปี ช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาทและหัวใจได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ โรคมือเท้าปากสามารถควบคุมได้ด้วยความรู้และการเฝ้าระวัง การรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล การสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด และการปรึกษาแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกติ จะช่วยให้เราและคนที่เรารักปลอดภัยจากโรคนี้ค่ะ ป้องกันไว ปรึกษาแพทย์เมื่อสงสัยค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life.